ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยสิบเจ็ดหางเล็กๆในเงามืดตอนที่แปด ท่านแบะแบะอาจจะไม่ฉลาดมากนักแต่พลังในการต่อสู้ของมันนั้นค่อนข้างน่าทึ่งเลยทีเดียวมันเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักก็ได้และสามารถเป็นกำลังในการต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้อีกด้วยมันจึงได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งเนื่องจากการตามหาพลังและความแข็งแกร่งของอูเสวียนั่นเอง ยิ่งกว่านั้นนางยังไม่ต้องจ่ายค่าอาหารให้มันอีกด้วยตราบใดที่มีหญ้าขึ้นในที่ที่พวกเขาไปท่านแบะแบะก็พอใจแล้ว มันชื่อท่านแบะแบะเหรอเจ้าตั้งให้มันงั้นเหรอเชียวชูถามด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ไม่น่ะมันบอกข้า อูเสวียพูดแบบไม่ยินดียินร้าย เอ๊ะนี่มันเป็นสัตว์อสูรที่น่าเหลือเชื่อจริงๆไม่ใช่แค่แปลงร่างได้แต่ยังตั้งชื่อให้ตัวเองได้ด้วยเออแต่ ชื่อพี่ลึกเนี่ยมันอะไรกันน่ะ เออถึงแม้ข้าจะอึ้งๆหน่อยนะแต่มันก็ไม่ได้แย่มากอะนะมีท่านแบะๆอยู่ด้วยแบบนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหินวิญญาณกันแล้ว เชียวชูพูดในลักษณะที่มองโลกในแง่ดีจริงๆ การให้สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์จัดการกับสัตว์อสูรตัวอื่นนั้นมันก็เหมือนการหันหัวใช้เท้าเท่านั้นแหละมันก็ง่ายมากจริงๆ แต่แล้วเชียวชูก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าเขาอาจจะใส่ซื่อมากเกินไปหน่อย เพราะความเป็นไปได้ที่สัตว์อสูรระดับธรรมดาจะมาเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์นั้นเทียบเท่ากับเลขศูนย์ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย แน่นอนว่าท่านแบบแบะสามารถฆ่าสัตว์อสูรตัวอื่นๆได้ภายในหนึ่งวินาทีอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ก่อนหน้านั้นมีสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือพวกเขาต้องหาเป้าหมายให้ท่านแบบแบะให้ได้ก่อน สัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ตามติดพวกเขาราวกับเป็นหางที่ติดอยู่ด้านหลังของอูเสวียกีบเท้าของมันเคาะกับพื้นดินอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเคี้ยวหญ้าเข้าไปคำหนึ่งถึงแม้ทุกตารางนิ้วของมันจะดูเหมือนแกะโง่ๆตัวหนึ่งก็ตามแต่มันก็เป็นสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ของแท้และแน่นอนเพียงแค่กลิ่นอายที่มาจากตัวมันนั้นก็ทำให้สัตว์อสูรตัวอื่นๆในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรพากันตื่นตัวระวังภัยและกระจายหนีหายไปทุกทิศทางก่อนที่เชียวชูและคนอื่นๆจะสามารถเข้าหาเป้าหมายได้ <laughs> ฆ่าในพริบตางั้นเหรอ <laughs> พริบตาก็บ้าแล้วหาสัตว์อสูรให้ได้ก่อนเถอะ เชียวชูอยากจะร้องไห้แต่ก็ไม่มีน้ำตาไหลออกมาสักหยดจนกระทั่งคืนสุดท้ายก่อนที่งานล่าวิญญาณจะจบลงเชียวชูและคนอื่นๆไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของสัตว์อสูรในป่าประลองวิญญาณที่กว้างใหญ่นี้เลยสักตัวป่าอันมืดทึบสุดแสนอันตรายที่มีสัตว์อสูรเยอะแยะเต็มไปหมดก่อนหน้านี้ทว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพากันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วพวกเขาไม่สามารถค้นพบร่องรอยของพวกมันได้เลยแม้แต่น้อย เชียวชูก็นั่งคอตกอยู่ข้างกองไฟ เขามองท่านแบะแบะที่กำลังเล็มหญ้ารอบเท้าของอูเสือด้วยสายตาขุ่นเคือง ฮึม เพราะเจ้าตัวเดียวเลย แม้แต่กลิ่นของสัตว์อสูรสักตัว เราก็หาไม่พบ เชียวชูรู้สึกไม่พอใจ เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกโกงยังไงอย่างนั้น ท่านแบะแบะก็เงยหน้าขึ้น มันมองเชียวชูและเอียงคอ สีหน้าสับสนงุนงง นี่ เจ้าตำหนิมันไม่ได้หรอก กลิ่นอายของสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์นั้น แข็งแกร่งเกินไป นี่มันก็ลดลงมากแล้ว จากการที่อยู่ในร่างเล็กจิ๋วเนี่ย ถ้าท่านแบะแบะยังอยู่ในร่างเดิม ไม่ต้องพูดถึงรัศมีหนึ่งร้อยเมตรหรอก ต่อให้ห่างไปอีกเท่าตัว เจ้าก็อย่าฝันว่าจะได้เห็นสัตว์อสูรสักตัวเลย ฟ่านฉีพูดพร้อมกับหัวเราะ และรู้สึกมีความสุขอย่างถึงที่สุด ที่ท่านแบะแบะเลือกเข้ามาอยู่กลุ่มนี้ด้วย ก่อนหน้านี้ ฟ่านฉีรู้สึกผิดต่ออูเสวียเป็นอย่างมาก แต่การได้เห็นว่าอูเสวียได้รับสัตว์อสูรที่ยอดเยี่ยมเช่นนั้นมาครอบครอง ก็ทำให้เขามีความสุขไปด้วยจริงๆ หินวิญญาณจ๋า หินวิญญาณของข้า โธ่ เชียวชูคร่ำครวญ พลางเอามือปิดหน้า กระทั่งอาหารก็ไม่อยากกิน นี่ แต่เรายังมีหินวิญญาณที่ได้มาก่อนหน้านี้อยู่นะ แค่ไม่กี่วันคงไม่แตกต่างกันมากหรอกใช่ไหม ฟ่านฉีเห็นสีหน้าโศกเศร้าสลดของเชียวชู ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอยากรู้ กลุ่มของพวกเขาล่าสัตว์อสูรมาได้เป็นจำนวนมากอย่างน่าพอใจ และยังล่าสัตว์อสูรระดับสูงได้อีกหลายตัวด้วย ผลลัพธ์เช่นนี้ ย่อมทำให้เกิดความปั่นป่วนเมื่อจบงานล่าวิญญาณอย่างแน่นอน แล้วทำไมเชียวชูถึงได้ห่อเหี่ยวขนาดนี้กันล่ะ ฮึม เจ้าไม่เข้าใจหรอก เชียวชูพูดพร้อมกับถอนหายใจแรงๆ พวกเขาทั้งหมดตั้งใจมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะไม่ส่งหินวิญญาณให้กับสำนักศึกษาเฟิงหัว เพราะพวกเขาเป็นผู้เยาว์ที่มีชีวิตอยู่อย่างอัตคัดขัดสนมาหลายปี ซึ่งหินวิญญาณพวกนี้ก็คือเงินที่มีค่าที่หาได้ยากสำหรับพวกเขา แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้สมัครเข้าเรียนที่สำนักศึกษาเฟิงหัว เพื่อมาเป็นลูกศิษย์ดีเด่นซะหน่อย และงานล่าวิญญาณนี้ก็เป็นเพียงกิจกรรมพิเศษสำหรับพวกเขา พวกเขาไม่ยอมแลกหินวิญญาณที่มีค่าจำนวนมากกับคะแนนไร้สาระพวกนั้นเด็ดขาด ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยสิบแปด หางเล็กๆในเงามืด ตอนที่เก้า แน่นอนว่าหินวิญญาณเหล่านั้น พวกเขาจะเก็บมันไว้แลกเงินแง่ๆอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องสงสัยอะไรเลย ซึ่งฟ่านฉีไม่รู้ถึงความตั้งใจของพวกเขา จึงได้เอาหินวิญญาณของตัวเองออกมาแบ่งให้กับคนอื่นๆ แต่ก็ถูกฮั่วเหยาปฏิเสธไป ไม่นานหลังจากเติมท้องจนอิ่มแล้ว ในที่สุดท่านแบะแบะก็ยอมให้พวกมนุษย์ไร้ปัญญามารบกวนใจมันได้ ในสายตาของมันมีเพียงคนให้อาหารของมันเท่านั้นที่คู่ควรให้มันสนใจ แต่หลังจากที่ได้ยินเชียวชูบ่นอย่างต่อเนื่อง ท่านแบะแบะก็มองหน้าขึ้นมองคนให้อาหารของมันด้วยสีหน้าเป็นกังวล ภายใต้แสงอันอบอุ่นจากกองไฟ ใบหน้าของอูเสวียไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมามากนัก นางเพียงแค่ก้มหัวแทะเสบียงอาหารในมือก็เท่านั้น อืม ถ้าคนให้อาหารของมันคิดว่ามันพยายามก้าวก่ายเรื่องของพวกมนุษย์ล่ะ มันจะทำยังไงดี ด้วยความกังวลว่าจะถูกคนให้อาหารที่หาใครมาแทนไม่ได้เกลียดขี้หน้าเอา ท่านแบะแบะจึงวิ่งไปยืนอยู่ตรงหน้าของอูเสวีย อูเสวียก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แล้วมองดูเจ้าแกะโง่ตรงหน้าของนาง จากนั้นก็เอื้อมมือไปขยี้ขนนุ่มๆบนตัวเจ้าแกะน้อย แบะ เจ้าคนให้อาหารของข้า ข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าข้าก็สามารถช่วยเหลือได้เช่นกัน อูเสวียถึงกับงง ด้วยความร้อนใจที่จะพิสูจน์ให้อูเสวียเห็น ท่านแบะแบะจึงหันไปเอาปากมุดเข้าไปในขนหนาๆของมัน และรื้อค้นอย่างขมักเขม้น ผ่านไปสักพัก มันก็หันกลับมา พร้อมอมอะไรเอาไว้เต็มปาก จากนั้นมันก็ก้มหัวลงและอ้าปากออก หินวิญญาณหลากสีหลายขนาด กองพะเนินกระจัดกระจายรอบเท้าของอูเสวีย อูเสวียก็เบิกตากว้างเมื่อเห็นภาพนั้น เชียวชูที่คร่ำครวญอยู่ด้านข้างก็อ้าปากค้างกระทันหัน เอ๊ะ พวกนี้คือหินวิญญาณงั้นหรอ เฟยหยานยื่นมือออกมาตั้งใจจะหยิบไปดูใกล้ๆสักชิ้นหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาจะหยิบขึ้นมาได้ กีบเท้าเล็กๆข้างหนึ่งก็พลันเหยียบลงมา โดยไม่ยอมให้มันขยับเขยื้อนด้วยความหวง แบะ นี่สำหรับคนให้อาหารของข้า ปากของเฟยหยานก็กระตุกอย่างหงุดหงิด ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าท่านแบะแบะพูดอะไร แต่ดูจากสีหน้าและการกระทำแล้ว ความหมายของมันก็ไม่อาจชัดเจนไปกว่านี้ได้อีก ดังนั้นเฟยหยานจึงไม่มีทางเลือก นอกจากยอมปล่อยหินวิญญาณอันนั้นไป เมื่อท่านแบะแบะพอใจแล้ว มันก็ยกเท้าออก จากนั้นมันก็ใช้กีบเท้าเล็กๆของมัน รวบรวมหินวิญญาณที่กลิ้งออกไปให้เข้ามาใกล้ๆอูเสวีย แบะ แล้วท่านแบะแบะก็เงยหน้าขึ้นอย่างภูมิใจ ท่านแบะแบะยอดเยี่ยมที่สุดอยู่แล้ว อูเสวียมองเจ้าแกะโง่ที่ดูจะภูมิใจในตัวเองแบบสุดๆ และยืนนิ่งอยู่ในท่านั้น พยายามอย่างยิ่งที่จะให้นางชมเชย นางจึงยอมเอื้อมมือออกไปลูบหัวเจ้าแกะน้อยตนนั้น แบะ เจ้าแกะโง่น้อยก็ดูจะพอใจเป็นอย่างมาก มันวิ่งเหยาะๆลงไปนอนอยู่ข้างๆเท้าของอูเสวีย ถึงแม้มันจะกินจนอิ่มแล้ว แต่มันก็พบว่าการนอนบนหญ้าที่มีกลิ่นหอมหวานเป็นพิเศษข้างๆอูเสวียนั้น ก็ทำให้กระปรี้กระเป๋ามีชีวิตชีวาจริงๆ ถ้ามันรู้ว่าคนให้อาหารของมันชอบหินแวววาวพวกนี้มากขนาดนี้แล้วก็ มันจะเก็บหินจากพวกสัตว์อสูรที่มันฆ่าได้เมื่อก่อนนี้เอาไว้ให้หมดเลย เมื่อเจ้าแมวดำตัวน้อยทนดูต่อไปไม่ได้ มันจึงยกอุ้งเท้าของมันมาปิดตา เจ้าแมวดำตัวน้อยยังรับไม่ได้ เรื่องที่มันถูกเจ้าแกะโง่ไร้สมองทำให้กลัวหัวหดเมื่อวานนี้ ไอ้นั่นเป็นความวิบัติแท้ๆเลย น่าขายหน้าสุดๆด้วย เชียวชูก็จ้องมองกองหินวิญญาณด้วยสายตาเป็นประกายวิบวับ แต่เมื่อมีเฟยหยานเป็นตัวอย่าง เขาก็ไม่กล้ายื่นมือไปแตะต้องมันเลย แต่ว่าน้องอูเสวีย พอพวกเรากลับไปแล้ว เราไปที่โรงประมูลกันนะ หินวิญญาณกองพะเนินตรงหน้าของพวกเขานั้นส่องประกายราวกับเป็นภูเขาแท่งทอง จากการสังเกตดูดีๆแล้ว หินวิญญาณทั้งหมดนี้ไม่ได้มีขนาดที่เล็กจนเกินไป อย่างน้อยก็น่าจะมาจากสัตว์อสูรระดับกลาง และภายในกองหินพวกนั้น เขาสามารถมองเห็นหินวิญญาณระดับสูงจำนวนหนึ่งได้อีกด้วย เพียงแค่การอมเต็มปากหนึ่งครั้งของท่านแบะแบะเท่านั้น ก็ได้มามากเกินกว่าที่พวกเขารวบรวมมาได้ในหลายวันซะอีก ได้สิ อูเสวียก็พยักหน้าตอบรับ นางใช้เงินที่มีไปเกือบหมดแล้ว และนางตั้งใจจะเก็บหินวิญญาณเอาไว้ส่วนหนึ่ง รอจนกว่าหลงฉีและคนของเขามาถึงที่สำนักศึกษาเฟิงหัว เพื่อขอคำตอบที่เหมาะสมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และให้หลงฉีนำหินพวกนี้กลับไปแคว้นฉีด้วย ส่วนหินที่เหลือนั้นก็จะเอามาเป็นแหล่งเงินทุนที่ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวนัก จำนวนเงินที่พวกเขาต้องใช้ในการสมัครเข้าสำนักศึกษาเฟิงหัวนั้นทำให้อูเสวียรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีเงินติดตัวอยู่ตลอดเวลา